เน็ตเวิร์กลั้นลา พาไปมู
ที่นี่มันมีความแบบลี้ลับมันมีความน่าสนใจยังไงพี่
เรียกได้ว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์ดีกว่า
หรอ
ของต้นไทรที่นี่ที่เราเห็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นก่อต้นไทรเยอะแยะมากมายทีเดียวก็จะมีหลากหลายมากมีพ่อปู่พูนทรัพย์
อืม
เทพเทวีแม่สร้อยดอกหมากอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะมากราบไหว้ขอพรกันที่วันดีคืนดีก็เห็นแบบขับรถผ่าน
อ่า
มีมายืนอยู่ตรงบริเวณเนี้ย
อ่า
กวักมือเรียกบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยชะลอรถอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็มีคนก็เหมือนกับได้โชคได้ลาภถูกหวยก็มาแก้บนที่นี่ก็เยอะ
โอ้โห
อุ้ยขนลุก เข้ามาเนี่ย เฮ้ยเรามาที่นี่มันต้องมีดวงสมพงษ์กัน
เออ
เราถึงจะมาที่นี่ได้เราก็ต้องเลขทะเบียนของรถคันนี้
อืม
ที่พาเรามาเป็นรถตู้ข้างหลัง โอ้ยแบงค์ ทำอะไรอยู่ โอ้โหจะบ้าหรือไงมาเดินหล่อกลางแดดร้อนๆอย่างเงี้ยพี่ก็รออยู่เนี่ย ไปแล้วเดินหล่ออยู่ได้บ้าจริงๆเชียว
ไอเราก็นึกว่าให้มาถ่าย MV โอ้ยตาย ขอโทษขอโทษ
สำหรับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะพาไปกันในวันนี้ คือเทพเทวี พ่อปู่พูนทรัพย์ และแม่สร้อยดอกหมาก สถานที่แห่งนี้เป็นที่เลื่องลือในความศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่เคารพบูชาของชาวบ้านมาหลายสิบปี บางครั้งชาวบ้านมักจะเห็นคนใส่ชุดไทยมายืน ให้คนที่ขับรถผ่านไปมาเห็น วันนี้เราจะพาไปดูความศักดิ์สิทธิ์กันครับ
ที่นี่มันมีความแบบลี้ลับมันมีความน่าสนใจยังไงพี่
เรียกได้ว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์ดีกว่า
หรอ
ของต้นไทรที่นี่ที่เราเห็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นก่อต้นไทรเยอะแยะมากมายทีเดียวก็จะมีหลากหลายมากมีพ่อปู่พูนทรัพย์
อืม
เทพเทวีแม่สร้อยดอกหมากอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะมากราบไหว้ขอพรกัน
มีเรื่องเล่าไหมพี่ที่แบบว่า
โอ้นี้อันนี้ต้องบอกเลยว่ามันหลายกระแสมากเยอะแยะมากมายปะปายก็บางทีวันดีคืนดีก็เห็นแบบขับรถผ่าน
หรอ อย่างเช่น อ่า
มีมายืนอยู่ตรงบริเวณเนี้ย
อ่า
กวักมือเรียกบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยชะลอรถอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เพราะบางทีรถขับเร็ว เส้นนี้ชุมชนเขตชุมชนเยอะแล้วก็มีคนก็เหมือนกับได้โชคได้ลาภถูกหวยก็มาแก้บนที่นี่ก็เยอะ
โอ้โหแต่ก็ต้องบอกว่าพอมองเข้าไปทางด้านในเนี่ยนะครับ คือต้นไทรมันเหมือนเป็นซุ้มที่แบบ
ใช่
ใหญ่มากผ
เป็นกอต้นไทรอ่ะ
มเองก็ไม่เคยเห็นต้นไทรที่มันเป็นกอเป็นซุ้มที่แบบโอ้โห มันเยอะมากเลยนะ
เขาเล่ากันว่าเคยมีร่างทรง
อ่า
เคยมาลองมาอะไรอย่างเงี้ย แต่เราบอกว่าก็เจอดีกลับไปเจอหลอกเจออะไรอย่างเงี้ยกลับไปใช่ครับ
อ๋อเหรอ ทำไมต้องเอาไก่มาถวาย
ก็ความเชื่อเนาะของคน
อ๋อ
โบราณโดยเฉพาะผู้ชายก็ชอบไก่ชน
อ๋อและที่มองเข้ามาด้านข้างมีชุดไทยด้วย
อะไรอย่างเงี้ยครับ เกลื่อน ถูกต้องนี่ครับ
นี่
ชุดไทยนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะมีการพอผ่านกาลเวลาไปก็จะมีการบริจาคให้กับเด็กๆโรงเรียนแถวๆนี้ด้วยอะไรเงี้ย
กล้าใส่ไหมอะ
ก็เอาไปทำไปรำไปอะไรไปทำแบบ
เฮ้ย
งานอะไรเงี้ย
อ๋อ
ขอ
พอแล้ว
ใช่
ครับ
ที่เนี่ยปกติแล้วจะมีธูปเทียนไหว้แล้วก็มีเซียมซีเสี่ยง
อืม
ทีเนี้ยผมถามข้อมูลมาแล้วนะตอนแรกเนี่ยมองตรงเนี้ยมันไม่มี
เออ
ผมก็เลยถามข้อมูลมาแถวนี้แล้วว่า มันมีครับ
ทูบไหนอะ
ตอนแรกจะกลับออกไปซื้อธูปด้วยซ้ำ
อ๋อ
นู่นครับในตู้
เหรอ
ใส่ชุดไทยนั่นนะครับ
เฮ้ย อยู่ในงั้นเดี๋ยวผม ไป
เชิญแบงค์เชิญ มีไหม
มีครบเลยอ่ะ ธูปนะ เป็นถุงๆก็มีนี่ มีไฟแช็กพร้อมนะครับ ไฟแช็กนะฮะ
วันนี้ครับต้องบอกเลยว่าเรามาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำย่านนี้แล้วแต่เผอิญเนี่ยบริเวณตรงนี้ครับที่ศาลเนี้ยศาลพ่อปู่พูนทรัพย์เนี่ยนะครับชื่อก็บอกอยู่แล้ว
ครับ อืม
ว่าพูนทรัพย์
อ
เงินทอืง
ม
ถูกไหมฮะ
ถูกสิครับ
ปกติจะมีกระบอก CMC
อืม
ให้เราเสี่ยงทายตัวเลขกันนะครับแต่ปรากฏว่าวันนี้ไม่มี CMC ผมก็เลยเอ๊ะจะเอาตัวเลขมาฝากคุณผู้ชมยังไงดี
เออ
ก็เลยนึกขึ้นมาได้ครับ
เนี่ยเราก็จะมาหาโชคหาลาภหาระวงรางวัล
ถูกต้อง
จากรถที่เขาพาเรามา
ถูกต้อง
เลขรถนั่นเองก็รอว่ารถ คนขายลอตเตอรี่จะมาหรือเปล่า
เฮ้ยกำลังบ่นๆอยู่เอ๊ะแผงลอตเตอรี่ไม่มีสักพักขับมาเลย
โอ้โหมันรู้ใจ แม่เหมือนรู้ใจ
ครับ
แล้วจะช้าทำไมล่ะครับเปิดเลยฮะเปิดพระอบเลยครับโอ้โห
ไหนเขาดูหน่อย นี่ฮะในเมื่อเราหาตัวเลขไม่ได้ให้กับคุณผู้ชมไม่ได้ผมก็เลยนึกขึ้นมาแวบขึ้นมาในใจว่าเฮ้ยเรามาที่นี่มันต้องมีดวงสมพงษ์กัน
เออ
เราถึงจะมาที่นี่ได้เราก็เลยนึกถึงยานพาหนะครับเราก็ต้องเลขทะเบียนของรถคันนี้
อืม
ที่พาเรามาเป็นรถตู้ข้างหลัง
เอา172ไว้เลย แล้วก็ 27อยู่ไหน27คุณป้า
สวย
277เลยค่ะ
โอ้โห
มี277นี่
โอ้โหอ้าวแล้ว27เฉยๆล่ะ
27เอา27อยู่นี่ค่ะ
เออนี่เอา127ว่ะ
สลับเลย127
ทั้งหมดเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
8ค่ะ
ถ้าไม่มีตังค์นี่ขอได้ไหมจ๊ะ
นี่
มีอยู่ค่ะ
คุณนี่คุณเรียกกับปูจริง
ขอเฉยๆอ่ะ
ไม่น่าเชื่อ
ฮะ
ไม่ ถ้าไม่มีจริงๆได้แต่นี่มันมีอยู่ค่ะ
โอ้โหก็ต้องให้เขาอะเนาะ
<laughs>
แล้วตัวนี้เลขหน้าไม่เอาเหรอ
โถพ่อคุณ
277 นะคะ
7อ๋อโหมันไม่เป็นไรโอ้โหมันพอดีเลยใช่ไหมงั้นไม่เอาดีกว่า <laughs> แต่มันว่ะ
เลข ไม่ต้องทอน
เดี๋ยวนะเขาทักมาแล้วนะแบงค์นะ
ผ มก็เป็นคนใจง่ายเหลือเกิน
เขาทักมาแล้วนะ
ไหนคุณป้า ครั้งนี้นะครับโอ้โหก็ต้องขอขอบคุณพี่ขวัญมากๆเลยเฮ้ยคุณต้องขอบคุณผม
ครับผม ครับ อ้าวทำไมอ่ะ
หรือผมต้องขอบคุณคุณผมงงไปหมดแล้วตอนนี้
คุณขอบคุณผมเพราะคุณซื้อลอตเตอรี่คนเดียวผมไม่ได้ซื้อเลยเมื่อกี้
อ๋อเหรอ ผมต้องขอขอบคุณคุณดีเจขวัญมากๆเลยที่อุตส่าห์พาผมมา
ยินดีครับ ครับ
ทั้ง ไหว้พระด้วย
มู
สายมู
ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ใช่แล้วก็
โชคลาภด้วย
เนี่ยแล้วก็ตื่นเต้นเนี่ย
โอ้
คืนนี้จะนอนหลับหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ
ครับผมใครผ่านไปผ่านมาแถวย่านศาลายาแถว มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับม.มหิดลนะครับข้ามมาตรงนี้ก็มากราบไหว้ได้นะครับกับศาลของพ่อปู่พูนทรัพย์แล้วก็รวมไปถึงแม่สร้อยดอกหมากด้วยสังเกตนะฮะจะมีคนผ่านไปผ่านมาตรงนี้จะบีบแตรให้ความเคารพตลอดเวลานะครับ
ครับ เน็ตเวิร์กลั้นลาพาไปมูนะครับ
ครับผม
ครั้งต่อไปดีเจขวัญจะไปที่ไหน
จ้ะ
และที่สำคัญดีเจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กคนไหนจะมาร่วมรายการกับคุณอีก
ครับ ครับผม
ติดตามใช่ไหมครับ
ติดตามให้ดีนะฮะเรามีเรื่องราวดีๆใครชอบสายมูกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตห้ามพลาดด้วยกันทั้งปวงครับ
แหมแล้วผมชอบจังเลยอะ
ทำไมฮะ
ตัวเลขนี่แหละ
นี่แหละ
นี่ตัวผมบอกเลยนะคุณผู้ชมตัวเอง
ครับ
ต้องห้ามพลาดเพราะเขาก็จะมีเลขแฝงอยู่ในนั้นด้วยโอ้ยเนี่ยชอบตรงนี้
ครับ ถูกต้องแต่ ย้ำเลยทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็ตัดสินทุกอย่างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
ครับ อ๋อ ได้เลยครับ
วันนี้ลาไปก่อนดีกว่าเจอใหม่คราวหน้าวันนี้ขวัญน้ำมันพรายครับ
ครับผม อาณาวินดีเจแบงค์ครับ
ไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโอ้เยอะเลยอะเยอะเลยอะ
ได้มีไป โอ้โหเป็นฟ่อนเลยเนี่ยเดี๋ยวดิ
10 ฝ่า 12
ตายแล้วแบงค์รวยแบบไหวแล้วดู
เฮ้ย เราไม่ค่อยชอบเล่นอะไรพวกนี้ลดตลงไม่ชอบไม่สนับสนุนเลย
เออ
ไม่เอาอะไม่ชอบใจไม่ชอบอยู่แล้ว
เหรอ โอ้โห
เก็บก่อนดีกว่า
วิขนลุก ขนลุกเข้ามาเนี่ย เอ๊ะเลขรถป้านี่ก็สวยนะอยู่จังหวัดลำปางเนี่ยป้าคนลำปางกะ
เฮ้ยพอ อ้าว